ธีรพลอยู่สุข หมายเลขยี่สิบสองภูสิทธิ์คงสุระ หมายเลขยี่สิบเก้าโมเสส ทีมเมืองทองยูไนเต็ดทำประตูนำไปหนึ่งประตูต่อศูนย์จากผู้เล่นหมายเลขสิบเอ็ด บาลคัตแอดนาน
คิวนะครับสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง
อ๋อ ไม่ก็ไม่ใช่ผมหรอกผมว่าทุกคนก็ทำงานหนักอะไรเงี้ยคือ ด้วยรูปเกมแล้วด้วยสภาพที่เรามาเยือนแล้วก็ค่อนข้างเล่นลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่า ผมว่า เราอาจจะเล่นไม่ดีวันเนี้ยเราอาจจะทำได้ไม่ดีเราอาจจะ มีการจบสกอร์น้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าที่สำคัญที่สุดก็คือวันนี้เราได้สามแต้มผมไม่สนว่า เราจะเล่นยังไงเราจะได้ยิงกี่ครั้งหรือว่าเราจะสู้เขาได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยผมไม่สนใจ
ให้ของขวัญคุณลวิด้วยนะ
ครับถึงแม้ว่ามันจะแบบไม่ได้ห่อมาสวยอะไรเงี้ยแต่ก็หวังว่าสามแต้มก็คงจะแบบ ให้ให้ลุงวิแบบ เป็นของขวัญวันเกิดเลย
ที่สำคัญกองเชียร์ข้างหลังหนึ่งในนั้นมีคุณพ่ออมยิ้มอยู่ด้วย ยิ้ม
ครับก็
นะ
ครับก็มีพ่อมาอะไรเงี้ยมียายมีแบบญาติญาติทางสุรินทร์อะไรเงี้ยครับก็มาดูมีหลาน